เราจะร้องเพลงนะคะ แบบคลายเครียดนะคะ ตอนนี้ก็ติดไฟแดงอยู่ ตอนนี้เราติดไฟแดงที่ไหนอะ โอ้ยไม่ไหวแล้วคนขับรถ
เชียงยืน ถึงเชียงยืนแล้วครับ
<laughs> เมื่อเพลงไปแล้ว เราเหมือนคนไม่เต็มคน สวัสดีค่ะ กิ๊บเก๋นะคะ วันนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ บ้านเกิดเก๋เองนะคะ ซึ่งเราเพิ่งมาจากทำงานนะคะ อยู่ที่จังหวัดอุดรนั่นเองนะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาจนถึงกำลังจะเข้าเขาสวนกวางแล้วนะคะ แล้วเพราะว่าเราจะผ่านขอนแก่นก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะต้องเดินทางไป เอาของอยู่ที่โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนสองนะคะ แล้ววันนี้ เรามีเพื่อนร่วมเดินทางอีกหนึ่งคนคือ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมเลกเกอร์สแตนเดอร์ครับ
<laughs> คุณแลกเกอร์สแตนเดอร์นั่นเองนะคะ ไม่รู้ว่าเอาชื่อนี้มาจากไหนนะคะ ก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าการเดินทางของเราเป็นยังไงนะคะ แต่ตอนนี้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะคะ
กบกบกบอยู่หลังรถที่ตายแล้ว
ฮะ
กบอยู่หลังรถ
กบอะไร อ๋อที่แมวไห่นั่นเหรอ
แมน จานมันตายไหม
เขาของแบบ
เดี๋ยวมันมานั่งหนาบ่แบบมันมาไว้นี่
กบนี่ยังก็จะมาไว้นางหนา
เอาออกกับคู่มันมันอยู่ในกระคุกบ มีกบประมาณ
ผู้รักสัตว์ค่ะ ผู้รักสัตว์
มีประมาณเจ็ดแปดตัวนะครับกบที่เอามาด้วยมันอยู่ในถุงเขียวมันอยู่ในกระคุ
เก็บว่ามันเยอะกว่านั้นปะ
น่าจะประมาณสองสามโลมั้ง มีแต่โตแบบเอฟเอฟเลย
คืออย่างนี้นะคะ เมื่อกี้ไม่ใช่เมื่อกี้สิ <laughs> ก่อนหน้านี้เราไปบ้านคุณแลกเกอร์มา แล้วทีนี้พ่อกับแม่คุณแลกเกอร์นี่นะคะ ก็เลย มีของฝากไปให้เก๋ไปให้ที่บ้านนะคะ ก็มีกบประมาณสองโลสามโลได้มั้ง เห็นอยู่ประมาณสองถึงสามโลได้นะคะ
กบครับ
แล้วก็มีไก่นะคะที่ ขาเรียบร้อยแล้ว
ไก่
ไก่บ้าน
ไก่น้อย
ไก่หน่อยไก่บ้าน
แตว่าขันขันตัวใหญ่มันเด็กน้อยขี่ไปโรงเรียน
<laughs> แป๊ว ไรสาระ <laughs> นะคะ
เดี๋ยว แรงนี่พัดเพชรกบไปกิน
เออเออเออใช่ วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้อง ต้องพูดก่อนว่าวันนี้เราจะพากลับบ้านก็จริง แต่อยู่ที่บ้านมีอะไรให้ทำเยอะมาก แล้วเราก็จะ พาเพื่อนๆนะคะ ไปดูว่าที่บ้าน เราจะกลับบ้านสวนนะคะ ว่าที่บ้านมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เราจะทำกิจกรรมอะไรบ้างนะคะระหว่างที่เรากลับไป
ที่บ้านก็จะมี สวนผักก็จะมีสวนผักก็จะมีรถแมคโครกำลังจกดิน
แต่เราน่าจะถึงค่ำๆหน่อยนะคะ น่าจะถึงประมาณ เกือบทุ่มหนึ่งถึงสองทุ่มได้นะคะ แต่ว่า เราจะไปถ่ายเอาช่วงเช้าละกันว่าตอนเช้าๆเราทำอะไรบ้างนะคะ เรา สองคนนะคะก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นคลิปแรกที่เราสองคนทำนะคะ
ไม่รู้ว่าจะลุ่งหรือจะล่วงครับ <laughs>
คิดว่าน่าจะล่วง
เพราะว่าคุณเก๋ พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องครับ เวลาเดินทางครับ มีแต่นอนครับจำทางงั้นก็ไม่ได้
ไม่เป็นเรื่องปกติค่ะ รถก็จะลุกๆหน่อยนะคะ เพราะว่า
บ้านหลังที่สอง
<laughs> เป็น รถก็เหมือนบ้านหลังที่สองหรือหลังที่สามสามสามเหรอ
บ้านหลังที่สามเออ หลังที่สามหลังที่สามเออหลังที่สองในโรงเรียน
อ๋อ เราสองคนก็เป็นครูอัตราจ้างธรรมดานะคะ ก็แต่ว่าทำงานคนละที่กัน อันนี้จะสอนอยู่ที่ขอนแก่นนะคะ ก็คือโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนสอง ส่วนเก๋สอนอยู่ที่โรงเรียนมัธยมศึกษาวัดปฐมกรนะคะ เป็นโรงเรียนเอกชนนะคะ ในพระพุทธศาสนานะคะ เราสองคนก็ มีอะไรพูด พูดมา
เดี๋ยวไปชมบรรยากาศการเดินทางครับ ตอนนี้ฮอด น้ำพองนะครับ กำลังสีฮอดไอ้ปากทางเขื่อน อุบลรัตน์ กำลังสิเข้าขอนแก่นครับ เราจะไปแวะเอาเต็นท์อยู่ บ้านพักครูอยู่โรงเรียนครับ มื้อแลงไปแคมปิ้ง อยู่บ้านสวน เดี๋ยว ถ้ามีรายการที่ไทย มาให้เบิ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศการเดินทางครับระหว่างทาง มีความห้าความมวลบ่ ไปเบิ่งกันครับ
เราจะร้องเพลงนะคะ แบบคลายเครียดนะคะ ตอนนี้ก็ติดไฟแดงอยู่ ตอนนี้เราติดไฟแดงที่ไหนอะ โอ้ยไม่ไหวแล้ว คนขับรถ
เชียงยืน ถึงเชียงยืนแล้วครับ
เมื่อเพลงไปแล้ว เราเหมือนคนไม่เต็มคน เหมือนครึ่งหนึ่งชีวิตนี้หล่นหาย แบ่งชีวิตให้เขาแล้ว เขาก็พามันจากไป อยากจะถามผู้ฟังว่าเพราะไหมคะ
<laughs>
ฟังจากเสียงหัวเราะ เขาเป็นตะออกซิงเกิลได้บอ
ฮะ
เขาเป็นตะออกซิงเกิลได้บอ
ออกได้แต่ขายไม่ได้
อยากจะบอกนะคะ เก๋เคยร้องเพลงลง YouTube มาแล้วนะคะ เพลงหนึ่งคนดูตอนนี้หนึ่งร้อยหกสิบสี่หรือหกสิบห้าร้อยล้านวิว ไม่ใช่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่วิวนะคะ ไปลองไปค้นฟังดูนะคะ เพลงอะไรนะ โลกทั้งใบนะคะ เขาตั้งชื่ออะไรนะ เก๋ไก่สุวนันท์ใช่ไหมเออ เก๋ไก่สุวนันท์ <laughs> ขำตัวเอง ฟังแล้วมารีวิวให้ฟังหน่อยนะ แต่อย่าพูดว่า ไม่น่าร้องอีกเลย ไม่ควรร้อง อย่าพูดคำนี้ จุก <laughs> ตอนนี้เราก็ ยัง ไม่ถึงกาฬสินธุ์นะคะ
อีกยี่สิบหกกิโลฮอดยางตลาด
อีก ยี่สิบหก กิโลถึงยางตลาดนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่แล้ว
สิบแปดนาฬิกา
ยี่สิบเอ็ด นาที สิบแปดนาฬิกายี่สิบเอ็ด นาทีนะคะ ตอนนี้ก็บรรยากาศ เหมือนฝนจะตก แต่แต่ก็ไม่ใช่
ฟ้าครึ้มครับ
ไม่ไม่ไม่มันไม่ได้ครึมเกอร์
ฟ้าครึ้ม
มันคามค่ะ ลองเปิดไปเบิงหันว่าเสือเก๋นะ ทะเลาะกันตลอดค่ะ มันมันว่าจะถือกันจักเทือ ลิ้นกับฟันคบกัน เอ่อ อะไรนะ ลิ้นกับฟันคบกันทีไรก็เรื่องใหญ่
ลองไม่ได้ก็อย่าลอง
<laughs> น้ำกับไฟ
หัวท่า
เออ เก๋อยากพูดอะไรให้ฟังเรื่องนึง ไม่ค่อยมีคนรู้หรอก แล็กแล็กน่าจะรู้แล้วมั้ง คือความฝันนะ ความฝันตั้งแต่เด็กๆเลย แกอยากเป็นนักร้อง <laughs> จริงๆ แกอยากเป็นนักร้อง อยากแบบอยากมีเพลงเป็นของตัวเอง อยากไป ร้องเพลงแต่ไม่เคยร้องเพลงให้ใครฟัง ใช่ใช่นะ ตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่บ้านสวนนะคะ อันนี้ก็ น้องสาว ตอนนี้นะคะ เราอยู่บ้านสวนนะคะ นี่นะคะ ว้าว มีแสงไฟด้วย เสียงอะไรด้วย ต้อนรับได้ดีมาก ตอนมืดๆมันไม่ค่อยเห็นอะไรชัดเจนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะคะ เรา จะมาถ่ายอีกทีนึง แต่ตอนนี้ คุณแล็กกำลัง หาแนวไปไต่เขียด นี่นะคะ หาแนวไปไต่เขียด <laughs> เนี่ยเก็บไปให้แม่ดีๆเด้อ นะคะ มันมืดนะคะ ไม่ค่อยเห็นอะไร ทำอะไรอ่ะ
แต่เขียดครับ หาได้ครับยังมาขึ้น
อันนี้นะคะ คือออกเดทค่ะ
คุณครับอันนี้ทุกอย่างมันไงครับเขียดหน่อยครับ
พึ่งไต่ไปประมาณเจ้าหน้าที่ละ
ล้างแห้งล้างแห้งครับ
โอ้ย
แต่ถ้าเด็กพวกสามสี่นาทีอยู่
บ่บ่มือมือมือ
เขาถูกยังครับ ปึ๊บ เมื่อยปะ
เหนื่อย
เมื่อยปะ
เหนื่อย เบิ่งมือโอ้ยมันมันอันนั้นแย่งมาดูแย่งไฟมาหา
เนี่ย
เนี่ยค่ะเบิ่งเล็บนะคะ
มาหอยบ้านกัน
อ่าฮะ
เซอร์ไพรส์ด้วยการมาใต้เขียดนะครับ
ปะปะบ่ไหวแล้วฮ้อน
ตอนไต่บ้านในพ่อหอดอย่างนี้ครับ
เดี๋ยวมื้ออื่นเฮามาเบิ่งนะคะ ว่ามื้ออื่นเสาร์เฮาสิเฮ็ดเมนูอีหยังที่เกี่ยวกับเขียดที่เฮาไปไต่มื้อนี้นะคะ โอเค
ผลงานครับมื้อนี้ครับ เขียดน้อย ออกหลายแห้งครับ
เดิมเธอยังไม่เลิกหาอีกเหรอวีวี
มาหอด บ้านสวนได้ลงไปไต่เขียดเบิ่ง ยางไต่กับเกได้ข้าวหนึ่ง ไปไต่ได้ ประมาณ
วี
ยี่สิบนาทีมั้ง เลยเมื่อยปวดเอวก่อน แล้วมื้ออื่นหาเบิ่งนะครับสิเฮ็ดเมนูยังกิน เดี๋ยวเบิ่งมีแต่โตนอ้วน
เสือคือหมาเนอะ
อุ้ย อ่อนครับ
มันจะเป็นไต่
บรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ อยู่สวน มันเบิ่งเรื่องจกโขกน้องหน้าครับ เราไปเบิ่งเมนู เมื่อคืนไต่เขียดมา เบิ่งว่าผมเฮ็ดหยังกิน นี่ครับผลงานเมื่อคืน เขียดหน่อยสิมก ตำเคียงแล้ว เก็บผักมา ใส่หมกเขียดหน่อย